สวนกาโลอัญพรันตัง สาธุสุนันตุมุตุเยวาดุราเทพดาเจ้าทั้งหลายอันใจยังก็ไม่ไปปานำทุกหิวปาตุปาเทเตาเข้าทุกทำนองแล้วบอกกับเทวดา องค์พระสลามราชินีคงคาทางเชิญลงมาไว้พาสิกธรรมเทศนาดอกคงคาทั้งหลายหมดทุกตนทุกองค์เดียก็ข้าเถ
เอามานี่สินะป้อน ไปยันิ
น
ป้อนมานี่ เอาของมานี่เอามานี่เออ เอา ไปใส่ไปไปเพิ่นว่าจะไปกันน่ะเนาะ
อ่ะไว้พระด้วย อิ มินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณัง ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติย มปิพุทธังคัจฉามิทุ สรณังคัจฉามิ ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อุปาสวันทามิปันเตเจติยัง สัพพทาธานิสุปาริจิตังสามินิกทาตุไมหังโพเตงพุทธารุปังสักการังสัทธามันนัสสะ วันทานิเทกทากเนสญาณิอาทานิทานิกมเนสาปิสาปาทา อุกาสวันทามิพันเตสัพพังอปาราทังกมตมิ
ทันเต
มยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญังมหังตาตพังสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุอนุโมทามิ สาธุมยังปันเตวิสุมิสุงลคณะทายติสารณินัสสะปัญจสินังจามาทุติยมปีตาติยมปีมยังพันเต วิสุมิสุงลคณะทายติสารณินัสสะปัญจสินังจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสารนังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสารนังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสารนังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปีพุทธังสารนังคัจฉามิ
ทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปีธัมมังสารนังคัจฉามิ
ทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปีสังฆังสารนังคัจฉามิ
ทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยมปีพุทธังสารนังคัจฉามิ
ตาติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยมปีธัมมังสารนังคัจฉามิ
ตาติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยมปีสังฆังสารนังคัจฉามิ
ตาติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมานังอิทิตัง
อามาพันเต
ปานาติปาตาเวรมณิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทนาเวรมณิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจาราเวรมณิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยามัสสะปมาทฐานาเวรมณิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเดนะสุขติยันติสิเดนะโภคสัมปทา สิเดนะนิพุติยันติตัสมาสีดังวิโสทาเย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสยามงคลมหาสยามงคลสยามังคลังวิปติปติงสหายสัพพะสัพพติ อิติยาสัพพะทุกขะสัพพะพยาสัพพะโลกาวินาสายาปริตังสุตัมมังคลัง
บ่นำบ่
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตังสรณังคัจ
สามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
โอเตยทวีสัญจทวา
ตสัญจสหัสเกปัญจสตาสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทะเลมามิหังนมการานุภาเวนะอันตวาสาเพอุปาตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันโตอาเสสันโตสัมโพเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสเกตาสาสตาสหัสสานินามามิสิรสาหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอันตะเลนะมานิหังนมการานุภาเวนะอันตวาสาเพอุปาตเวอเนกาอันตรายาติวินาสันโตอาเสสันโตสัมโพเท
ปัญจราชเต
อัตตาจตาริตาสหัสเกวิสติสตาสหัสสานินามานิสิรสาอหังเตสัง
ธัม
มัญจะสังกัญจะอันตะเลนะนามานิหัง นมการานุภาเวนันตวาสาเปีย
อุปาตเวอเนกา
อันตรายาปิวินาสันโตอาเสม สาธุ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มเห
สิโนนะโมอุตมะธัมมัสสะสวากาตเสวเตนิตานะโมมหาสังฆาสาติวิสุทธา
สีลาติติโน
นะโมโอมากายาลาตาสารตนะตยาสาสาตุกังนะโมโอมากาติตาสาตาสาวโตตยาสาตินะโมกาลาปภาเวนะวิคาสันโตอุปาตวานโมกาปะเวนะสวะเทโอโต
สัมภาตา
นะโมการาสาเตเสนะมิติมิโหมิเตสวัง
วาโจระโตวา
มนุสาโตวา อมนุสาโตวาเกโตวาอุตกาโตวาปิสจาโตวาคานุกโตวาคณากโตวานกตาโตวาสนาปะโรกโตวาอาสาธรรมโตวาอาสันติติโตวาอาสาปุริสาโตวา
จันนาหติ
อาสเมกโกนะกุโกนะหิวิจิกามณีสัมปาติเปอาสาธารสาสุกานมหินสายกาลคาสาตินานาพยาโตวานานาโรกโตวานานาอุปาตวาโตวาอารักังกันนันโตปณิธานโตตถายตสะกตสะตสะปารมีโยตสะอุปปารมีโยตสะมโนตาปารมีโยปัญจมหาปริจาเกเตโสจริยาปฏิมาภาเวกปวากันติงสาติงอภิเนกมนังปทานจาริยังโพธิปันนังเกมรเวสายังสมโยสาญาณมติเวตังนมโรกุตระธรรมเมติสาเพปิเมพุทธกุเนอวาเสตวาเนสาริยาเตสุปะกรันตเรสุติยามรติงปริตังกรุนโตอายาสมาอนันตาเทโรวิยาการุญญาจิตังอุปาเปตวาโกติสตาสาเสสุจากวาเรสุเทวตายสนัมปฏิกันนันติยัญจาเวสาริยามเวโลกามนุสาตุวิกาสัมโพตันติวิตัมปยังเกปมันตระตาเวสีปริตันตัมปนามาเยม
เทวามนุสาจะมังคลานิ
อเจนตโยกังกัมนังโสตานังโรยมังคลโมตามังอเสวนาจะพาลนังปฏิตานันจะเสวนา
ปุสาจาปุสานิยานัง
เอตัมมังคลโมตามังวาติโรปเทสวะโสจาภุเปจกตาปุญญาตาอัตตาสมาปณิติจาเอตัมมังคลโมตามัง
อาหงสา
จันจาเสปัญจาวินัยโยจาสุสิกิโตสุวาสิตาจญาวาจาเอตัมมังคลโมตามังมาตาปิโตอุปาทนังพุทธาทรสาสังขวะอนาคุราจกัมมันตาเอตัมมังคลโมตัมมังทานันจาธรรมจาริยาจญาตกานันจาสังขโวอนาวสานิกัมมานิเอตัมมังคลโมตัมมังอรติวิรติปปามสาปนาจสัญญาโมปมาโตจาธัมเมโสเอตัมมังคลโมตัมมังอารโวจานิวาโตจาสันตุติจักตัญญุตาคะเรนะธรรมสาวันนังเอตัมมังคลโมตัมมังกันติจาโสวจาสตาสมนานันจาทัสนังคะเรนะธรรมสากัสสะเอตัมมังคลโมตัมมังอาโปจาภมจาริยาจาอาริยสัจจานาทัสนังนิพพานัสสสิกิริยาจาเอตัมมังคลโมตัมมังโพธัสสะโรกตัมนิเหติตังยสนากมติโสกังวิรสังเขมังเอตัมมังคลโมตัมมังเอตามิสานิกาตวานะสัมปทามปราสิตาสัพพทาโสติงคาสันติตันเตสังมังคลโมตัมมันเต
ตะภูตานิสมากตานิ
ภมมานิวายานิวันตริเกตตาคตังเทวมโนสาภูสิตังโกทังนมัสสามสุปติโหตุญาณิสโพธา
นิสมากตานิภูมานิวายานิวันตนิเก
ตตาคตังเทวมโนสาภูสิตังธัมมังนมัสสามสุปติโหตุญาณิตโพธานิสมากตานิภมมานิวายานิวันตนิเกตตาคตังเทวมโนสาภูสิตังสังฆังนมัสสามสุปติโหตุ
โสภะคะวาอะระหัง
สัมมาสัมพุทโธเวสสะจรณะสัมปันโน
สุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสาธรรมสารถิสทาทิโตสาวกสังโฆอุโสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติสังยาตานิปุริสายุคานิอัตตาปุริสาภุคราเอภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย
ตากินายโยอัญช
นิกรณิโยอนุตตรังปุญญังเกตังโลกัสสาติ
ตังอวมังคลา
จายโยจามนาโปสากุณาสาสาโทปปะกโหตุโสปินากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสมินโตยันโทนิมิตังอวมังครัญจายโยจามนาโปสากุณาสาสาโทปปะกโหตุโสปินากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสมินโตยันโทนิมิตังอวมังครัญจายโยจามนาโปสากุณาสาสาโทปปะกโหตุโสปินากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสมินโต
โนนาโต
ทิตายาสาปปานิรังปุเรตวะปารมีสัมภาปะโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวาเสนะโหตุเตสยมังคลังชยันโตโพธิยามปุเรสกยาทังนันติวัตโนเอวังตวังวิสโยโหเยสยโสตยมังคเรียปราสิตปันนัง
เอสิเสปทานิโก
กาเรอภิเสเกสาภาโพตานังอากาปะโตปโมตันติสุนากตังสุมังคลังสุปปะสัง
สุโหติตังโสกาโนโสโม โหโตจะสุ
โสเยตังพมมาจาริสุตากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปานิทิเต
ปทากินา
ปทากินานิกตาวานนพันตเทมปทากิเนม
ปัตตวาพุทธรัตนัง
วสตังอุตมังวารังหิตังเทวมโนสานังโพธาเตเสนะโสตินานัสตุปัตตวาสาเพทุกขาอุปาสามินตุเตสกตวาธรรมรัตนังอุจตังอุตมังวารังปาริหาอุปาสมนังธรรมเตเสนะโสตินานัสตุปัตตวาสาเพปายา
อุปาสามินโตเตสักตวาสังฆรัตนัง
อุจตังอุตมังวารังอาหุนายังปาหุนายังสังฆเตเสนะโสตินานัสตุปัตตวาสาเพโลกาอุปาสามินตุเต
เมสรนังอัญญัง
พุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวาเสนะหุนตุเตสยมังคลังนาทิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวาเสนะหุนตุเตสยมังคลังนาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวาเสนะหุนตุเตสยมังคลัง
วิสาติหิวิตัง
พุทธรัตนังพุทธสมังนาติตัสมาโสเทภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิสาติวิตังพุทธรัตนังธรรมรัสมัง
นาทิตัสมาโสเทภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิสาติหิวิตังพุทธรัตนังสังฆรัสมังนาทิตัสมาโสเทภวันตุเต
พุทธานุภาเวนะ
สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินารัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมคันธานุภาเวนะวิตกตายานุภาเวนะศิรสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตปายาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตตวาสัพเพเตตุนิมิตาสัพเพเตวมังคลาวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโก
สิริวัตโกยสวัต
ตโกภรวัตโกวนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขาโลกาพยาเวราโสกันสันโตจุปัตตวานิกา
ตรายติวินาสันตุจาเตสัสสะสยาสิจิตานัง
นาคังโสติภะยังสุขังวรังทิราโยจาวันโนจาโมขังโอติจาญาสวะสัตตวะสัจจาอายุจาสีวสิเทภวันตุสาภลังนากันตุสาปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตตาโสเทภวันตุเตภวันตุสาภมังคารังนากันตุสาปเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตตาโสเทภวันตุเตภวันตุสาภมังคารังนากันตุสาปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตตาโสเทภวันตุเต
ยกาพุทานังปะปะ
กหานิวารณปาริตัสสานุภาเวนะอันตวะเตสังอุปตเวนะคตยกาพุตานังปะปะกหานิวารณปาริตัสสานุภาเวนะอันตวะเตสังอุปตเวนะคตยกาพุตานังปะปะกหานิวารณปาริตัสสานุภาเวนะอันตวะเตสังอุปตเว
ฮัลโหล เวียงไส้เฮ้ยเวียงไส้ เวียงไส้เฮ้ย ท้าวเวียงไส้สักกะดีเฮ้ย
นะโมตัสสะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยางเปิดสักกะดีกูแน่ว่าเอาของสีตำรวจมาให้แน่
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภุมมาจาโลกา
เบิ่งโทรทัศน์อยู่หั่นน่ะ
กตัญชลีติวรังอาญา
หากมันหนักอยู่บนมันเกินยากแล้วมันก็มูศึกษา
มัง อนุกัมปิ
อันนั้นเวียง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 หัวหน้ามันเดินกับเวียงเวียง.